อยู่รวมกันใน วิมานแห่งนี้ ที่สงบและร่มเย็นที่ที่เราน้องพี่จะผูกพัน รักกันตลอดไป
ช่วยซื้อสร้อยเปลือกหอยหน่อยสิคะพี่ ซื้อไหมคะเนี่ยเหมาะกับพี่มากเลยนะคะ ใช่ครับพี่ใส่แล้วสวย ใช่ค่ะ
ได้สิจ๊ะเส้นเท่าไหร่ล่ะ
เส้นละ10 บาทค่ะ
เส้นละ10 บาทงั้นพี่ซื้อ5 เส้นเลย
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ใจจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวพี่จะเอาไปซื้อไอติมให้นะพัดใช่แล้วให้เขาใส่ถั่วเยอะๆได้ไหมพี่เพได้สิไปกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ยของลมเพนะโอ๊ย เอาเงินของลมพัดถึงแล้ว เป็นอะไรไหม
เด็กๆ นี่ เด็กๆเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ นี่อะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องเงินของหนูไป
ไม่ร้องนะ
มาเจ็บอะค่ะ
มานี่มามานี่มา ค่อยๆลุกนะครับ โอ้ไม่ร้องไม่ร้องนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เติมถั่วเพิ่มไหม
ไม่ต้องเลยค่ะพี่สาวให้น้องหนูกินถั่วเยอะๆเดี๋ยวตดเหม็น ถ้าไม่ใช่แฟนแล้วเขาจะอยู่ด้วยกันเหรอลมพัดนี่ไม่ได้เรื่องเลย แล้วน้องกับป้าไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วนะคะพี่พินทุเป็นพ่อพี่ลาล่าเป็นแม่
ส่วนพวกเราสองคนก็เป็นลูก
แต่ให้พวกเราเป็นลูกจริงๆเหรอคะ
จริงสิครับก็มีพ่อมีแม่แล้วก็ต้องมีลูกด้วยไงครับ
งั้นลมพัดเรียกพี่ลาล่าว่าแม่เรียกพี่พินทุว่าพ่อ ได้ใช่ไหมครับ
ได้สิครับ
พ่อครับ
มีเธอ และฉัน คือคู่กัน ตลอดไป อยากเป็น อย่างนี้ อยากเป็น อย่างนี้
พี่ลาล่ามีเรื่องให้เสียใจมากพอแล้ว พี่ไม่อยากเป็นภาระให้เขา ไปเถอะ ถ้าไม่มีพวกเราอ่ะ พี่ลาล่าเขาจะได้มีความสุขกับพี่พินทุไง พ่อไปพูดกับแม่สิคะ อย่าทะเลาะกันเลย พ่ออยากให้แม่รู้อะไรก็บอกไปเลย แม่เขาไม่โกรธพ่อหรอก ก็ชอบ แต่ใครจะไปเที่ยวสนุกเหมือนลมพัดล่ะ นี่ลมพัดไม่รู้หรือไงว่ามาเที่ยวกันแบบเนี้ย เขาเรียกว่าสถานการณ์ความมั่นคงในบ้านน่ะ ไม่ปกติ
พี่เพพูดอะไรอ่ะ ฟังยากจัง
โธ่เอ้ย ลมพัดไม่สังเกตบ้างหรือไงตั้งแต่แม่พาพวกเราออกมาเนี่ยนะ เวลาเราถามถึงพ่อทีไรแม่สีหน้าไม่ดีเลยสักครั้ง
ก็เห็น แต่แม่บอกว่าพ่อจะตามมาไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่เชื่อหรอก พ่อรักพวกเรากับแม่มากยังไงยังไงพ่อก็ไม่มีทางปล่อยให้พวกเรากับแม่ออกมาด้วยกันตามลำพังแบบนี้หรอก พี่ว่า พ่อกับแม่ต้องกำลังมีปัญหากันอยู่แน่ๆเลยล่ะ
ปัญหาอะไรเหรอพี่เพ
พี่ก็ไม่รู้อ่ะ แต่พี่รู้แต่ว่าพวกเราอ่ะต้องช่วยกันกอบกู้สถานการณ์ความมั่นคงในบ้านให้กลับมาเป็นปกติ
พี่เพชอบพูดอะไรฟังยากจังแค่บอกว่าให้ช่วยพ่อกับแม่ดีกันแค่นี้แหละ
ท่าทางแม่จะอาการหนักนะลมพัด ดูสิเอาแต่เงียบไม่คุยกับใครตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะ ลมพัดอะโทรตามพ่อมาแล้วแน่นะ
ตามแล้วพ่อบอกว่าจะรีบมา
แล้วทำไมยังมาไม่ถึงอีกล่ะ
ใจเย็นๆสิมันไม่ได้ใกล้ๆนะ พ่อเขาเป็นห่วงแม่ ยังไงอ่ะพ่อเขาก็ต้องรีบมาหาแม่แน่นอน
เปล่านะคะพวกเราไม่ได้วางแผนอะไรกันเลยเปล่าจริงๆนะคะเนาะน้องพัดเนาะ
ใช่ค่ะแม่ คือพวกเราเป็นห่วงแม่ เห็นว่าแม่ไม่ค่อยสบายกลัวว่าแม่จะเป็นลมก็เลยเดินตามออกมาดูอะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกครับขอบใจพวกเราสองคนมากเลยนะไหนกอดให้ชื่นใจหน่อยสิ
คุณนาคะวันนี้ พ่อไม่ว่างคุณนาค่อยมาวันอื่นแล้วกันนะคะ
ไม่ว่างทำอะไร ฉันมีเรื่องงานสำคัญจะคุยกับพ่อพวกเธอ
พ่อต้องดูแลแม่เพราะว่าแม่กำลังท้องค่ะ
พี่เพเดินมาต้องไกลแล้วนะ ยังไม่ถึงบ้านพ่ออีกเหรอ
ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวข้ามถนนเส้นเนี่ยแล้วก็เข้าซอยนู้นน่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ
แน่ใจนะพี่เพ
ก็จดตามที่คุณลุงมิ้นบอกมาทุกอย่างอ่ะ รีบไปกันเถอะไปหาพ่อกัน
แต่รถมันเยอะนะพี่เพ ลมพัดกลัว ไม่มีสะพานลอยเหรอ
แถวนี้ไม่มีเลยอ่ะต้องข้ามตรงนี้แหละ จับมือพี่ไว้ไม่ต้องกลัวนะพ่อรอเราอยู่ หน้าก็ไม่น่าไว้วางใจด้วยแหละ แบบเนี้ย พี่ไม่ชอบเลย
ลมพัดก็ไม่ชอบผู้ชายหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน ท่าทางจะเหมือนพวกจิโกแถวชายหาดบ้านเราเลย
มาแบบเนี้ย คิดจะมาจีบแม่เราแง่ๆเลย อย่างเงี้ยต้องเจอพี่ซะหน่อยแล้ว
ลมพัดด้วยคนสิ
พี่แดง ชิวเดนกอด ชิวเดนกอด เอาตที่นี่มีผีทั้งสองตัวเลยเนี่ย เปลี่ยนสองตัว กุมารทองกุมารทองนั่นเองโอ้ my god จะเป็นลม อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยกุมารเด็กไม่เอากุมารทองไม่เอาโอ้ยโอ้ย God เจ็บจะออกงง my father my mom
เดี๋ยวพี่จัดการเอง ฮัลโหลขอคุยกับคุณพ่อหน่อยค่ะ
อ๋อ นึกว่าใครที่แท้ก็ เด็กเก็บมาเลี้ยงนี่เอง
ปานใจ ส่งโทรศัพท์ให้ผมเถอะ
ขอโทษนะคะคุณป้า หนูไม่ได้อยากจะคุยกับคุณป้าสักหน่อย หนูอยากจะคุยกับคุณพ่อค่ะ
ว้าย ตายแล้ว นี่อย่ามาเรียกฉันป้านะ ฉันแก่กว่าแม่แกไม่กี่ปีเองนะ
แก่กว่าก็ต้องเรียกว่าป้าทางนั้นแหละค่ะ อ้อที่โรงเรียนหนูสอนไว้ด้วยนะคะเวลาขัดจังหวะคนอื่นเขาจะคุยกันเขาเรียกว่าไม่มีมารยาทผู้ดีค่ะ
ลมเพลมพัด ใครมาจับพวกเรามัดไว้เนี่ย
ในศักดาค่ะพ่อมันกำลังย่องขึ้นไปหาคุณแม่ที่ห้องนอนแล้ว
คุณพ่อรีบขึ้นไปช่วยคุณแม่ก่อนเถอะคะ
ลมเพ แกมัดให้น้องด้วยนะ
ค่ะ ขอโทษนะคะคุณป้า คุณพ่อกำลังอาบน้ำอยู่กรุณาอย่ารบกวน
นี่ แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อ้าว ก็นี่มันบ้านของพ่อผมแล้วทำไมผมจะอยู่ไม่ได้ล่ะครับคุณป้า
อ๋อ มากันสองคนเลยเหรอ นี่จำไว้ พวกเธอห้ามเรียกฉันว่าป้า ต้องเรียกฉันว่าพี่สาว ถ้าไม่อย่างนั้น จับกินทั้งสองคน นี่ ฉันขู่เนี่ยไม่โกรธได้ไง
อ้าวแล้วจะให้ลมแพ้กลัวเหรอคะคุณป้าอุ๊ยลมแพ้กลัวแล้วกลัวจริงๆด้วยกลัวจนตัวสั่นอ่ะ
ไม่มีใครสั่งสอนแกสองคนหรือไง ดีล่ะ วันเนี้ย ฉันจะตีฉลองซะหน่อยมานี่
อย่านะครับคุณป้า ถ้าคุณป้าตีพี่สาวผมอ่ะ คุณป้าได้เจอสัตว์เลี้ยงของผมแน่
เด็กเมื่อวานซืนก็เงี้ย นี่มุกเก่าจ้ะไอ้ของปลอมเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้
เด็กสมัยเนี้ยไม่โง่หรอกนะครับคุณป้า คราวเนี้ยของจริงเต็มกระป๋องเลยครับ
ไหนบอกว่านะพี่แพรลมพัดจะเข้าไปหาน้องก่อนไม่ให้พี่จะเข้าไปอุ้มน้อง แล้วพี่ก็จะร้องเพลงก่อนน้องด้วย ลมพัดไม่ให้ลมพัดจะกล่อมน้องเองไม่พี่จะทำเองพี่อย่ามาค่ะพี่พี่จะเข้าไปก่อนลมพัด
พอได้แล้วลมเพลลมพัด กลับมาไม่ทันไรอ่ะก็ส่งเสียงดัง รู้ไหมว่าน้องเพิ่งหลับไป
ก็ลมพัดแล้วสิคะพ่อไม่ยอมให้ลมเพเข้าไปหาน้องก่อนน่ะ
พี่แพรนั่นแหละเมื่อวานอ่ะพี่แพรก็เอาแต่เล่นกับน้อง ลมพัดยังไม่ได้เล่นกับน้องเลยอ่ะ
อ้าวก็ลมพัดยังเด็กนี่เดี๋ยวทำน้องหล่นน่ะ
แล้วพี่แพรโตนักหรือไง
โตมาแล้วมากันน่ะเถียงไม่ออกเถียงไม่ออกแล้วเถียงไม่ออก
อย่ามาพูดเลย
พอได้แล้วลมเพลลมพัด
พี่แพร เมื่อยหรือยังอ่ะ
คุณพ่อสั่งไม่ให้ขยับ ก็แปลว่าไม่ให้พูดด้วยนะลมพัด
แต่ลมพัดเมื่อยแล้วนี่พี่แพร
ลมพัดเราทำผิดนะ ไม่ต้องพูดเรายืนเฉยๆเลยไป
พี่แพร มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
ถ้าลมพัดพูดอีกทีนะ พี่จะบอกให้พ่อลงโทษลมพัดหนักกว่านี้อีกเลย
แต่ลมพัดเห็นจริงๆพี่แพร มีคนถือปืนอยู่ตรงนั้นด้วย
ลมพัด ลมพัดจะขัดคำสั่งคุณพ่อหรือไงคุณพ่อบอกว่าไม่ให้เราขยับไม่ให้เราพูด แล้วพี่ก็รับปากพ่อเขาไว้ด้วยว่าจะไม่ขัดคำสั่งพ่อเขาอะ
แต่ลมพัดเห็นจริงๆนี่พี่แพร มีคนถือปืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ลมพัด
ถ้าพี่แพรไม่เชื่อพี่แพรก็หันไปดูเองแล้วกัน
คุณพ่อคุณแม่คะ
น้องแพร